สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆ ผมขอฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจ น่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสาร 2 ชุดที่น่าสนใจมาก ๆ จากผู้ฟังของเรานะคะ ชุดแรกคือบันทึกการประชุมรายงานผลประกอบการของบริษัท Genuine Parts Co. หรือว่า GPC ค่ะ ส่วนอีกชุดเป็นเอกสารทางการเลยที่เรียกว่า Form 10Q ของ CVS Health Corporation คือเอกสาร 2 ฉบับนี้เหมือนเรากำลังมองบริษัทจาก 2 มุมที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ มุมหนึ่งคือเรื่องเล่าที่บริษัทเขาคัดมาอย่างดีเพื่อนำเสนอ แต่อีกมุมหนึ่งคือการเปิดเผยข้อมูลแบบดิบๆ ตามกฎหมายเลย
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาลองงัดแงะเอกสาร 2 ตัวนี้กันดู ว่าเรื่องที่บริษัทอยากจะเล่า กับเรื่องที่กฎหมายบังคับให้ต้องเล่าเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วเราจะสกัดเอาข้อมูลที่สำคัญที่สุดออกมาได้ยังไง ภารกิจของเราก็คือการมองทะลุคำพูดสวยๆ ไปให้ถึงตัวเลข แล้วก็มองทะลุตัวเลขไปให้ถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างหลังครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องเล่าที่ถูกขัดเกลามาอย่างดีก่อนเลยดีกว่า บันทึกการประชุมของ GPC พอเปิดดูตัวเลขพาดหัวนี่มัน โหดูดีมากเลยนะคะ ไตรมาส 3 ปี 2025 รายได้สูงกว่าที่คาดการไว้ตั้ง 2.29%อยู่ที่ 6.26 พันล้านดอลลาร์ แถมพอประกาศออกไปราคาหุ้นก็เด้งขึ้นมา 1.27%ด้วย เหมือนเป็นวันที่สดใสของ GPC เลย
ใช่ครับ ถ้ามองแค่พาดหัวข่าวนะครับ มันคือชัยชนะชัดๆเลย แต่พอเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดอีกนิดนึง จะเห็นว่ามันมีความซับซ้อนซ่อนอยู่ คือกำไรต่อหุ้นหรือที่เรียกกันว่า EPS เนี่ย พลาดเป้าไปนิดหน่อยครับ ประมาณลบ 1.49%ในวงการเขาจะเรียกผลประกอบการแบบนี้ว่า mixed results หรือผลประกอบการแบบผสม คือมีทั้งดีและไม่ดีปนๆกันไป
อ๋อ แล้วทำไมตลาดถึงดูจะให้น้ำหนักกับรายได้มากกว่ากำไรที่พลาดเป้าไปล่ะคะ ปกติกำไรน่าจะสำคัญกว่าไม่ใช่หรอคะ
ที่ดีมากครับ ในกรณีนี้ตลาดน่าจะมองไปที่ 2 อย่าง 1. คือการเติบโตของรายได้ที่ยังแข็งแกร่งอยู่ มันบอกว่าบริษัทยังขายของได้ดี และ 2 คือการที่ GPC ปรับเพิ่มคาดการณ์ยอดขายตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณบวกมาก ๆ ไปยังอนาคต ตลาดเลยมองว่า โอเคกำไรพลาดเป้าไปนิดหน่อยไม่เป็นไร ตราบใดที่อนาคตยังดูสดใส มันคือการเดิมพันกับอนาคตนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันมีประโยคนึงที่ไปสะดุดตาในบันทึกการประชุม CEO ของ GPC พูดเน้นย้ำอยู่หลายครั้งเลยคือเรื่อง การให้ความสำคัญกับปัจจัยที่ควบคุมได้นะคะ ฟังดูเป็นศัพท์เฉพาะของนักบริหารเลย มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
เป็นการใช้คำที่ฉลาดมากครับ ว่ากันตรงๆนะครับ มันคือการบอกนักลงทุนเป็นนัยยะว่า สภาพแวดล้อมภายนอกตอนนี้มันแย่มาก แต่เรากำลังพยายามเต็มที่ในส่วนที่เราทำได้ ในเอกสารระบุชัดเจนเลยครับว่ากำลังเผชิญกับตลาดอุตสาหกรรมที่ซบเซา แล้วก็ความเชื่อมั่นของลูกค้าที่ระมัดระวัง ดังนั้นการพูดถึงปัจจัยที่ควบคุมได้ ก็เหมือนการบอกว่า อย่าตัดสินเราจากสภาพเศรษฐกิจโดยรวม แต่ให้ตัดสินจากสิ่งที่เราพยายามทำท่ามกลางพายุนี้
อ๋อ เหมือนการเป็นการบอกว่าอย่าโทษเรานะ ถ้าผลงานไม่ดีเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีเอง แต่ถ้าผลงานดีนี่คือฝีมือเราล้วนๆอะไรทำนองนั้นเลยนะคะ แล้วพอมาดูรายละเอียดปลีกย่อยมันก็น่าประหลาดใจเหมือนกันนะ ในรายงานบอกว่ามีการเติบโตในตลาดเฉพาะกลุ่มอย่างเหล็ก เหล็กกล้า หรือผลิตภัณฑ์อาหาร แต่กลุ่มกระดาษ ไม้และน้ำมันกลับซบเซา มันดูไม่สอดคล้องกันเลยอะ
ใช่ครับ และนั่นคือสิ่งที่บอกเราว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ได้ดีหรือแย่ไปทั้งหมด แต่มันแตกออกเป็นส่วนๆ หรือ fragmented บางอุตสาหกรรมยังไปได้ดีในขณะที่บางอุตสาหกรรมกำลังลำบาก และมันไม่ได้มีแค่ความแตกต่างระหว่างอุตสาหกรรมนะครับ ยังมีความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ด้วย ผลประกอบการในเอเชียแปซิฟิกแข็งแกร่งมาก แต่ในยุโรปกลับเจอความท้าทายจากตลาดที่อ่อนตัว แล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่แน่นอน
โห มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยฮะ
ใช่ครับ แม้แต่ในอเมริกาเองร้านค้าที่บริษัทเป็นเจ้าของโดยตรง ก็ทำผลงานได้ดีกว่าร้านค้าอิสระที่เป็น partner ซะอีก
ทีนี้มาถึงช่วงที่คิดว่าสนุกที่สุด ช่วงถามตอบ นี่คือช่วงที่นักวิเคราะห์จะได้ซักฟอกผู้บริหารแบบจริง ๆ จังๆ เขาเล็งไปที่ประเด็นไหนเป็นพิเศษคะ เดาว่าต้องเป็นเรื่องเงินเฟ้อแน่ๆเลย
เดาได้แม่นเลยครับ คำถามหลักๆ วนเวียนอยู่สองเรื่อง คือผลกระทบจากภาษีศุลกากร และก็แรงกดดันจากเงินเฟ้อ ซึ่งบริษัทก็ตอบว่าในไตรมาสที่ 3 เนี่ย พวกเขาได้ประโยชน์สุทธิเล็กน้อยจากเรื่องภาษี และก็ยอมรับตรงๆว่ากำลังรับมือกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้ออยู่ ทั้งค่าจ้างและค่าเช่าที่สูงขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ประโยชน์สุทธิเล็กน้อยจากภาษีศุลกากรเหรอคะ ฟังดูดีเกินจริงไปหน่อยนะ มันดูเป็นคำตอบที่ขัดเกลามาอย่างดีเกินไปหน่อย มีนักวิเคราะห์คนไหนซักต่อไหมคะว่าเล็กน้อยที่ว่าน่ะ มันกี่ล้านดอลลาร์กันแน่
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญของการฟัง Earnings Call บ่อยครั้งที่ผู้บริหารจะให้คำตอบที่กว้างๆแบบนี้ แล้วก็น้อยครั้งมากที่นักวิเคราะห์จะสามารถกดดันให้พวกเขาเปิดเผยตัวเลขจริง ๆ ณ ตอนนั้นได้ แต่สิ่งที่คำตอบนี้บอกเราก็คือ GPC กำลังพยายามสื่อสารว่า พวกเขามีความยืดหยุ่น และสามารถจัดการกับแรงกดดันจากภายนอกได้ดี ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำธีม ปัจจัยที่ควบคุมได้ ที่เขาพูดไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือ GPC กำลังเล่าเรื่องของบริษัทที่แข็งแรงที่สามารถรับมือกับพายุเศรษฐกิจภายนอกได้เป็นอย่างดี อย่างน้อยก็ตามเรื่องเล่าของเขานะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรื่องราวมันไม่ได้เกี่ยวกับพายุจากภายนอกล่ะ แต่เป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นจากภายในตัวบริษัทเอง นั่นพาเรามาสู่เอกสารอีกประเภทหนึ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Form 10Q ของ CVS Health นี่ มันไม่ใช่การนำเสนอผลงานแล้ว แต่มันเหมือนเอกสารคำให้การตามกฎหมายเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะ 10Q คือเอกสารที่บริษัทยื่นต่อกลต ซึ่งข้อมูลในนี้ต้องเป็นจริงและตรวจสอบได้ มันไม่มีที่ว่างสำหรับเรื่องเล่าของผู้บริหาร แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มทำความเข้าใจเอกสารที่หนาเป็นปึก และเต็มไปด้วยศัพท์เทคนิคแบบนี้ เราควรเริ่มจากภาพที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลยครับ นั่นคืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ
โอเค เปิดดูอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะ ต้องอ่านผิดแน่ ๆ ในไตรมาส 3 ปี 2025 CVS ขาดทุนสุทธิเกือบ 4,000 ล้านดอลลาร์ ทั้งๆที่ปีก่อนในช่วงเดียวกัน ยังมีกำไร 87 ล้านดอลลาร์อยู่เลย จากกำไรกลายเป็นขาดทุนมหาศาลขนาดนี้ในเวลาแค่ปีเดียว มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ และระเบิดลูกใหญ่นั่นก็ซ่อนอยู่ในสายตาเรานี่เอง นี่คือเหตุผลที่เราต้องอ่านหมายเหตุประกอบงบการเงินครับ ถ้าเราเลื่อนลงไปดูในตาราง จะเห็นรายการหนึ่งเขียนว่า การด้อยค่าของค่าความนิยม หรือ goodwill impairment ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 5.7 พันล้านดอลลาร์ ถ้าเราลองเอารายการนี้ออกไปจากสมการดูนะ บริษัทจะพลิกกลับมามีกำไรทันทีเลย นี่คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบ หรือ aha moment ของเอกสารฉบับนี้เลยครับ
การด้อยค่าของค่าความนิยม goodwill impairment คำนี้ฟังดูซับซ้อนจัง ค่าความนิยมนี้มันคืออะไรคะ มันเหมือนกับชื่อเสียงของบริษัทหรือเปล่า
เกือบถูกแล้วครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากจะซื้อร้านอาหารชื่อดังร้านหนึ่ง ตัวร้านโต๊ะเก้าอี้ทั้งหมดมีมูลค่าตามบัญชีแค่ 2 ล้านบาท แต่เจ้าของร้านบอกว่าเขาจะขายในราคา 10 ล้าน ส่วนต่างอีก 8 ล้านบาทที่เรายอมจ่ายเพิ่มไปนั้นแหละครับ คือค่าความนิยมหรือ goodwill มันคือมูลค่าของสิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่นชื่อเสียงของแบรนด์ สูตรอาหารลับ หรือฐานลูกค้าประจำนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจเลย มันคือการยอมจ่ายแพงเพื่อซื้อความเจ๋งของธุรกิจนั่นเอง เหมือนจ่ายค่า hype สินะคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แล้วคำว่าการด้อยค่าหรือ impairment ก็คือการที่บริษัทหันกลับมายอมรับกับตัวเอง และนักลงทุนว่าไอ้ความเจ๋งที่เราเคยจ่ายเงินไป 8 ล้านมาก่อนน่ะ ตอนนี้เราประเมินดูแล้ว มันไม่ถึงแล้ว อาจจะเหลือมูลค่าแค่ 2 ล้านเอง ซึ่งในกรณีของ CVS หมายเหตุระบุว่าการด้อยค่านี้เกี่ยวข้องกับหน่วยธุรกิจการให้บริการด้านสุขภาพ ซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าการซื้อกิจการในส่วนนี้ที่เคยทำไปก่อนหน้านี้ อาจจะไม่สร้างผลตอบแทนได้ตามที่คาดหวัง
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถึงมันจะเป็นตัวเลขที่น่าตกใจก็จริง แต่นี่มันเป็นแค่การปรับตัวเลขทางบัญชีไม่ใช่เหรอคะ มันเป็น non cash charge คือบริษัทไม่ได้ควักเงินสด 5.7 พันล้านจ่ายออกไปจริง ๆ ถูกไหมคะ แล้วมันส่งผลกระทบต่อธุรกิจในชีวิตประจำวันของเขาจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่เฉียบคมมากครับ จริงอยู่ที่ว่าพวกเขาได้ไม่ได้เขียนเช็คจ่ายเงินจำนวนนั้นออกไปจริง ๆ แต่มันคือการยอมรับความผิดพลาดครั้งมโหฬารครับ ลองคิดดูนะ มันคือการที่บริษัทประกาศอย่างเป็นทางการให้นักลงทุนรู้ว่า การตัดสินใจซื้อกิจการครั้งใหญ่ที่เราเคยบอกว่ามันดีนักหนาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นดีลที่แย่ เราจ่ายแพงเกินไป และมันจะไม่สามารถสร้างกำไรให้เราได้อย่างที่เคยสัญญาไว้ มันคือสัญญาณของความล้มเหลวเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ ซึ่งมันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อผู้บริหารในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ
โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นการยอมรับว่าตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ และในเอกสาร 10Q นี้ยังมีระเบิดลูกอื่นซ่อนอยู่อีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ ถ้าเราพลิกไปดูที่หมายเหตุข้อ 11 เรื่องกระบวนการทางกฎหมาย หรือ legal proceedings ส่วนนี้อ่านแล้วไม่เหมือนเอกสารการเงินเลยครับ แต่เหมือนบทละครซีรีส์กฎหมายมากกว่า CVS กำลังต่อสู้คดีความในหลายแนวรบพร้อม ๆ กันเลย ตั้งแต่คดีที่เกี่ยวกับยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์ซึ่งเป็นวิกฤตใหญ่ในอเมริกา ไปจนถึงคดีความเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจจัดการผลประโยชน์ทางยา หรือ PBMs
PBMs นั่นคืออะไรอีกคะ
PBMs หรือ Pharmacy Benefit Managers พูดง่ายๆก็คือ บริษัทคนกลางที่ทำหน้าที่ต่อรองราคายากับบริษัทยาต่างๆ ในนามของบริษัทประกันสุขภาพครับ ซึ่งพวกเขามักจะถูกฟ้องร้องอยู่บ่อยๆ ในข้อหาตั้งราคาที่ไม่โปร่งใส หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อน การที่ข้อมูลเหล่านี้ถูกเปิดเผยใน 10Q มันทำให้เราเห็นภาพความเสี่ยงของบริษัทได้ลึกซึ้งกว่า ที่เราจะเห็นจากข่าวประชาสัมพันธ์ทั่วไปเยอะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่อีกครับ ในเดือนกันยายนปี 2025 บริษัทลูกของ CVS ที่ชื่อว่า Omnicare ได้ยื่นขอล้มละลายตาม Chapter 11 ซึ่งหลังจากนั้น CVS ก็ได้ตัด Omnicare ออกจากงบการเงินรวมของบริษัท และก็บันทึกกำไรจากการตัดบัญชีนี้ถึง 483 ล้านดอลลาร์
เดี๋ยวสิคะ บริษัทลูกล้มละลาย แต่บริษัทแม่กลับบันทึกเป็นกำไรได้เหรอคะ มันทำงานยังไงกันแน่คะ ฟังดูย้อนแย้งมาก
มันเป็นธุรกรรมทางบัญชีที่ซับซ้อนครับ แต่เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการตัดอวัยวะที่กำลังจะเน่าทิ้งไปเพื่อรักษาชีวิตส่วนที่เหลือไว้ การตัด Omnicare ออกไปทำให้ CVS ไม่ต้องรับรู้ผลขาดทุนของบริษัทลูกอีกต่อไป และการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางบัญชีนี้ก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากำไรขึ้นมาได้ในทางเทคนิค แม้มันจะไม่ได้มาจากผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นเลยก็ตาม แต่มันก็สะท้อนถึงการปรับโครงสร้างครั้งสำคัญเพื่อตัดส่วนที่ขาดทุนทิ้งไปครับ
เหลือเชื่อจริง ๆ สรุปได้ว่าเอกสาร 10Q เนี่ยมันบอกเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่ส่งผลกระทบมหาศาล ทั้งการด้อยค่าของค่าความนิยม การล้มละลายของบริษัทลูก รวมถึงความเสี่ยงต่อเนื่องอย่างคดีความต่างๆ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญสุดๆ ในการทำความเข้าใจสุขภาพที่แท้จริงของบริษัท ที่เราไม่มีทางได้ยินจากปาก CEO ในวันนำเสนอผลประกอบการแน่ๆ
ถูกต้องเลยครับ
โอเคค่ะ เราได้เจาะลึกเอกสาร 2 ประเภทจาก 2 บริษัทที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไปแล้ว แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรคะ มีบทเรียนอะไรที่ผู้ฟังของเราจะนำไปปรับใช้ได้บ้างคะ
ถ้าจะให้สรุปนะครับ เอกสาร Earnings Call ของ GPC มันให้ภาพเรื่องราวที่บริษัทต้องการจะเล่า เน้นไปที่ผลการดำเนินงานในแง่บวก กลยุทธ์ แล้วก็ทิศทางในอนาคต ซึ่งมีประโยชน์ในการทำความเข้าใจมุมมองของผู้บริหาร ในขณะที่เอกสาร 10Q ของ CVS ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ผ่านการตรวจสอบ และเป็นไปตามข้อบังคับทางกฎหมายล้วนๆ เป็นเหมือนห้องสารภาพบาป ที่เราจะเจอรายการทางการเงินขนาดใหญ่ที่ผิดปกติ การด้อยค่าของสินทรัพย์ ความเสี่ยงทางกฎหมาย และรายละเอียดทางบัญชีที่ซับซ้อน แต่ส่งผลกระทบมหาศาลต่อบรรทัดสุดท้ายของงบการเงิน
อ๋อ
การเปรียบเทียบที่ผมชอบใช้คือ earnings call เหมือนกับการฟังนักกีฬาสัมภาษณ์หลังการแข่งขัน เขาจะพูดถึงความมั่นใจ กลยุทธ์และชัยชนะ แต่ 10Q เหมือนกับการอ่านรายงานผลการตรวจร่างกายอย่างละเอียดจากแพทย์ ซึ่งรายงานฉบับนั้นอาจจะบอกเราว่านักกีฬาคนนี้มีอาการบาดเจ็บซ่อนเร้น ที่อาจจะทำให้เขาต้องจบอาชีพในไม่ช้าก็ได้ เราจึงจำเป็นต้องดูข้อมูลทั้งสองส่วน เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ที่สุดครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดและน่ากลัวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้คิดว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ เอกสารทั้งสองฉบับนี้พูดถึงแรงกดดันจากภายนอกเหมือนกัน ทั้งเรื่องเงินเฟ้อและสภาวะตลาด แต่ผลกระทบที่หนักหนาสาหัสที่สุดของ CVS กลับไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกเลย มันมาจากปัจจัยภายใน นั่นคือการตัดสินใจซื้อกิจการที่ผิดพลาดในอดีต ซึ่งนำไปสู่การด้อยค่าของค่าความนิยมหลายพันล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน คำถามที่น่าคิดก็คือ ในฐานะที่เรามองเข้าไปในบริษัท อะไรคือสัญญาณอันตรายที่น่ากังวลกว่ากันคะ ระหว่างการที่บริษัทต้องดิ้นรนอย่างหนักในสภาวะตลาดที่ยากลำบาก ซึ่งทุกคนก็เผชิญเหมือนกัน กับการที่บริษัทสะดุดขาตัวเองล้มจากความผิดพลาดภายในครั้งใหญ่ ปัญหาแบบไหนกันแน่ที่แก้ไขได้ยากกว่ากัน ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกๆวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย และเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ